มีคนมาทำงานกี่คนนะพี่
โอ้ตก20ว่า
20 กว่าตายหมดเลยไหม
หมู่ 10หมู่ 3หมู่2ไม่เหลือเลยนะล้างกระเด็นมานู้นนะ
โอ้ตายหมดเลยเหรอครับ
ล้างกระเด็นอยู่นู้นนะครับนู้นนะ
ในส่วนของที่จะเกิด สัญญาณเตือนเนี่ยนะครับที่จะระเบิดเนี่ย ในทางปฏิบัติเนี่ยก็คงอาจจะยังไม่มีนะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องของการป้องกันการระเบิดที่เกี่ยวกับพวกพลุหรือดอกไม้ไฟพวกนี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดอันแรกเนี่ยก็คืออยากจะเป็นเรื่องของการจัดเก็บ เพราะเรารู้ว่าพวกพลุเนี่ยนะครับมันเกิดจากการประกอบขององค์ประกอบของสารเคมีส่วนข้อที่2นะครับก็คือการจัดเก็บสถานที่ การจัดเก็บพวกวัตถุดิบเนี่ยครับหรือคลังที่เก็บ พวกพลุหรือตะไลเนี่ยต้องเป็นไปตามข้อกำหนดที่กฎหมาย อนุญาตไว้ตามพรบเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดพ.ศ. 2490 หรือพรบควบคุมยุทธภัณฑ์ 2530 ในส่วนข้อที่3นะครับก็คือต้อง คือผู้ปฏิบัติงานในส่วนนี้จะต้องทำความเข้าใจนะครับถึงวิธีการทำงานที่จะต้องปฏิบัติอยู่ ในการประกอบพวกนี้มันจะเป็น คือวัตถุอันตรายเนี่ย จะต้องรู้ถึงวิธีการทำงานของมันว่ามันทำงานยังไง ข้อควรระวังของบุคคลหรือเจ้าของโรงงานที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยหรือจะต้องปฏิบัติในพื้นที่โรงงานเนี่ยนะครับ ก็อยากจะขอแนะนำ นะครับตรงนี้นะครับ คือต้องมีความระมัดระวังในการปฏิบัติงาน ตามข้อห้ามที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดเลยนะครับเช่น ห้ามทำประกายไฟในระยะ50 ฟุตอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ควรที่จะ มีการ ทำประกายไฟเกิดขึ้นโดยเด็ดขาดเลยนะครับสองพื้นที่ที่บริเวณที่ทำการผลิตหรือประกอบเนี่ย ต้องหมั่นทำความสะอาดกวาดเช็ดไม่ให้มีเศษดินปืนหรือเศษวัสดุเนี่ยนะครับ ที่เกิด หลงเหลืออยู่ที่พื้นนะครับเพราะ อย่างที่เราทราบกันว่าในส่วนของพลุเนี่ยมีองค์ประกอบของพวก ถ่านพวกกำมะถันพวกดินประสิวพวกนี้นะ ซึ่งจะเอามาประกอบเป็นดินปืน เพราะหากว่าถ้ามันอยู่ที่บนพื้นเนี่ยแล้วเราเดินเหยียบ เกิดการเสียดสีเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการระเบิดได้แล้วก็จะเกิดลุกลามไปทั่วนะครับ รวมถึงข้อที่3นะครับการใช้หีบห่อภาชนะที่บรรจุเนี่ย ก็ควรที่จะไม่ต้องเป็นโลหะนะครับ ควรเป็นอุปกรณ์รวมถึงอุปกรณ์ที่เราใช้ตักด้วยครับตักหรือใส่ภาชนะเนี่ยควรเป็นพลาสติกนะครับ ถ้าหากจำเป็นที่จะต้องใช้โลหะเนี่ยก็คือช้อนอย่างเช่นช้อนที่ใช้ตักอย่างเงี้ยครับหรืออุปกรณ์ที่ใช้ตักเนี่ย ถ้าเลี่ยงไม่ได้เนี่ยใช้พลาสติกไม่ได้ก็อาจจะเป็นโลหะได้แต่ต้องให้แยกจากกันนะ ไม่มาใช้ปนกันนะครับเพราะบางสารเคมีบางชนิดเนี่ยหรืออาจจะทำปฏิกิริยาต่อกันแบบนี้นะครับ สภาพอากาศนะครับก็มีผลนะครับ อย่ากรณีที่เป็นอากาศชื้นอย่างเงี้ย ก็อาจจะสัมผัสแล้วก็ติดไฟได้ง่ายก็ควรที่ระมัดระวังนะครับอากาศแห้งแล้งนะครับแห้งแล้งนี่ก็มีผลกรณีที่ อาจจะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตนะครับ ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่มี โรงงานพวกพลุตะไลอันนี้นะครับก็ ถ้ามีการสำรวจว่าอยู่ในแหล่งชุมชนเนี่ยก็ควรที่จะระงับนะครับไม่ให้มีการผลิตหรือก็ควรให้ย้ายออกไปในพื้นที่นะครับเพราะจะตรงนี้หากมันเกิดอันตรายมันก็จะทำให้เกิดความสูญเสียมหาศาลอย่างที่เคยทราบข่าวกันอยู่ครับ